โอเคก็ขอกลับมาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Subway นะ Subway นี่ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะ ผมเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรก เนี่ยนี่มีอะไรบ้างไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆกดเริ่มเกมละ มา กระโดด กระโดด หมอบ หมอบ อ่ะ มาขอให้เล่นเองละ เดี๋ยวเขาจะให้เล่นเองนะ มา เดี๋ยวจะให้เล่นเองได้เหรอมั้ง ยังเหรอ นี่อะไรเนี่ย สกูตเตอร์ เอ้ยไม่ใช่ อุ้ย กดพุ่งไปเลย สเก็ตบอร์ดเหรอ อันนี้สเก็ตบอร์ดเหรอ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ จึ๊บอะไรนะ เออข้างหน้า โอ้โห จื้อเฟี้ยวจัด เอาเฟี้ยวจัดหลบ โอ้ยหลบ โอ้ยหลบ เอ้ยเฟี้ยวจัด เฟี้ยวจัด นี่เก็บมาเลย โอ้โห โอ้โห โห โห ได้ตังค์เยอะเลย อุ้ย อุ้ย ชนไปหนึ่งที ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พวกเราไม่เจ็บ ผมไม่เจ็บแบบผมไม่เจ็บ ตังค์เก็บตังค์ลบ เก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์เก็บตังค์ลบ จึ๊บ ข้างหน้ามีตัว P คืออะไรอะ ตัว P คืออะไรอะ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ มา จึ๊บ หมอบ อุ้ย นี่คูณสอง อะไรคูณสองไม่รู้ คูณสองอะไรไม่รู้ จึ๊บ จึ๊บ เอ้ย ข้างหน้ามีรถไฟ จึ๊บ เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ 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 นี่อะไรเนี่ย อุ้ย เกือบโดนชน เกือบโดนรถไฟชน เก็บตังค์ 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 วาย โอ้ย ชนทีนึง โอ้ย กระโดด มันตามมาถึงแล้ว มันตามพวกเรามาทันแล้ว อ้าว มันไม่ทันแล้ว เย้ พวกเรารอดแล้ว จึ๊บ จึ๊บ เก็บ เก็บตังค์ อ้าว โดนแล้ว เรียบร้อย ก็ได้มา15,000นะ 15,000นี่คืออะไรอะ ก็ยังไม่รู้เลย นี่อันนี้กล่องสุ่ม กล่องสุ่มได้มา1,000 บาท ว้าว เออ 1,000 บาทซื้ออะไรได้บ้าง นี่คืออะไร นี่ฉันเอง นี่ฉันเอง ไหนดูอันดับหนึ่ง ว้าว อันดับหนึ่ง เออ 4 ล้านเหรอ 4 ล้านสาม เดี๋ยวขอดูหน่อยซินี่อะไร นี่คืออะไรเนี่ย ฉันอยู่ที่เลเวล1 เลเวล1เก็บมา คืออะไรอ่ะ อันนี้ skin เหรอ นี่ตัวละคร มีเงินให้ซื้อไหม มีตัวละครแบบให้ซื้อด้วยเงินไหม ไม่มีเลยเหรอ อ๋อนี่ไง แต่ผมยังไม่ซื้อดีกว่า นี่มีเยอะเลย อ๋อ นี่ไงสเก็ตบอร์ด นี้ใช้ตังค์ ใช้ตังค์จริง อันนี้ฟรี รับมาสิ ของฟรี ใครๆไม่ชอบล่ะ ไม่ใช้ตังค์จริงเยอะจัง เฮ้ย นี่ โอ้โห 12,000 นี่ 50,000 นี่คืออะไร กุญแจ 50 ผมมี 5อ๋อ อันนี้ไอที่ผมเก็บมาเมื่อกี้นี่ นี่คืออะไรอะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ที่ผมใช้เป็น อันนี้ที่ผมใช้ครั้งแรกไง อันนี้อัปเกรดเหรอ เกรด นี่อัพ อันนี้ไปแล้วกัน เฮ้ย ตังค์จะหมดแล้ว ไม่ใช่ เออ จะหมดแล้ว โอเค ไปเล่นต่อ กดออกตรงไหน อันนี้อะไร อ๋อ นี่ไงตรงนี้ ได้ของอะไรมาอีกเนี่ย อุ้ย โฆษณาอะไร ไปตามบ้าน นี่คืออะไรเนี่ย อุ๊ย ยายแก่ อ่ะ คืออะไร โฆษณา เดินไปตรงนี้ เฮ้ย ไม่เอา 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 ไม่เอาอะ มาเร็วสิ จะเล่นเกมซับเวย์ต่อ 8 7 6 5 4 3 2 1 0 อ่ะ มาแล้ว โอเค ไม่น่าเผลอไปกดเลย เล่นต่อ ฟิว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  ยึบ ซ้ายขวา ตรงกลางหน้าหลัง ยังไม่มีอะไรนะ เอ้ย นี่น้ำอะไรอะ น้ำกรดเหรอ เฮ้ย เอ้า อะไรอะ กำลังพูดอยู่เลย น้ำเมื่อกี้อะไร เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้คือผมชนอะไรอะ ผมยังไม่ชนไม่ใช่เหรอ ผมชนอะไรอะทุกคน ใครเห็นบอกด้วยนะ ผมมองไม่เห็นอะ แค่ไอ้น้ำสีเขียวๆนี่คืออะไรอะ น่าจะเป็นน้ำกรดมั้ง หรือไม่ก็น้ำบ่อขี้ อุ้ย โอ้ย พลาดไปหน่อย ไม่น่าเลย มาเล่นใหม่ เล่นใหม่ คือไออันนี้คืออะไร เออ คือผมต้องแซงคนนี้ให้ได้เหรอ น่าจะใช่แล้วมั้ง จีบ กระโดด ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้าย เอาตรงนี้ละกัน น่าสนุกดี ตรงนั้นนี่ไงหัวกะโหลกไม่ใช่นี่หัวฮาโลวีน หัวฟักทองนั่นแหละเอา จึ๊บ นี่ลงมา อุ้ยเก็บตัวที รถไฟมาต้องรีบ รีบ หลบ ไม่ได้กินผมหรอกไม่ได้กินผมหรอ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  เกมนี้ก็สนุกจริงนะ จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยว EP 2ผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกม Subway อีกโอ๊ย มา จึ๊บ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  อ๋อลืมพูดไปเลยถ้าเสียงผมแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะคือพอดีเจ็บคอครับ คือพอดีเจ็บคอ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเก็บเหรียญเก็บเหรียญ จึ๊บเริ่มเซียนเริ่มเซียน นี่เก็บจรวดใช่ป่าวะไม่รู้อะ พูดมั่วพูดมั่ว จึ๊บจึ๊บ ปี๊บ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  ว้าปิ้วปิ้วปิ้ว จรวดหมดแล้ว ไม่รู้อันนี้ชื่ออะไรนะน่าจะ อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ผมเรียกจรวดไปก่อน อุ้ยมันมาอุ้ยรถไฟมา ตกใจเลยเมื่อกี้รถไฟมา นี่เริ่มเซียนเริ่มเซียน เริ่มเซียนเริ่มเซียน เริ่มเซียนแล้ว เจ็บกระโดด นี่ถุงยางข้อมือ อุ้ยมาแล้วรถไฟ จึ๊บจึ๊บ อุ้ยรถไฟมาอุ้ยหัวชนเสา อย่าตามมาสิคุณตำรวจไม่ใช่ตำรวจเปล่าวะ น่าจะใช่แล้วมั้งตำรวจอะเพราะว่าเห็นภาคแรกมันเป็นตำรวจอะ แต่ก็ดูเหมือนทหารในภาคแรกอะ ภาคแรกผมไม่เคยเล่นนะแค่เคยเห็นเล่นแค่เคยเห็นคนเล่นอะ ว้าว เงินมา392 บาท ว้าว อ่ะเล่นใหม่ สนุกอยู่นะอุ้ยไปตรงนั้นดีกว่าตรงนั้นมีเงินเยอะ เกือบโดนแล้ว หมอบ ไม่มีรถไฟใช่ไหม ไม่มีหรอมั้ง จึ๊บกระโดด เอาตรงนี้ดีกว่าไม่เอาเงินนะจะเอานี้ จะเอาหัวฟักทอง หัวฟักทองผมมี4แล้วนี่ แต่หัวฟักทองคืออะไร ก็คือหัวฟักทองแต่ไม่รู้มันทำอะไรได้ นี่เอาตรงนี้ตรงนี้มีเงิน ปึ๊บกระโดด อันแน่ ตรงนั้นมีจรวด อุ้ยทะลุเลย นี่เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินตั้งเก็บเงินให้ได้เยอะ จะได้มีตังค์ไปซื้อข้าวให้หมากิน อุ้ยหัวชนโอ้ย กระโหลกแตกเลย อ่ะขอเริ่มใหม่แล้วกันตายหลายรอบแล้ว พลาดหลายรอบแล้ว นี่อะไรเนี่ยโฆษณาอะไรกดข้ามเลย กดข้ามเลยโฆษณาอะไรไม่รู้ กดข้ามไป กดข้ามไปโฆษณาอะไรไม่รู้ จื้อกดข้ามไปจื้อ กดข้ามเสร็จแล้วอ้าว อะไรเนี่ย ช่างมันแล้วกัน มาดูที่หน้าแรกหน่อยอันนี้คืออะไร ว้าว อะไรไม่รู้ นี่อะไรเนี่ย ได้มา3 3 3 3 3ได้มา5แล้วก็กระป๋อง ได้มา3กุญแจแล้วก็5กุญแจกลายเป็น14อันนี้เขาให้รับฟรีเหรอ ให้ถุงเงินมาเท่าไหร่200ขอบคุณ ไปวิ่ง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  จึ๊บ กระโดด จึ๊บ กระโดดลงล่างหมอบไปทีนึง เจี๊ยกหมอบ อุ้ยไปตรงนั้นดีกว่าเกือบโดนชนแล้ว เกือบหัวฟาดพื้นแล้ว เจ็ด ว้าวข้างบนนี่คืออะไร เอ้ยกระโดดเอ้ยครบแล้วหัวกะโหลกครบแล้วหัวกะโหลก เกือบโดนชนแล้วเมื่อกี้ อุ้ยรถไฟมาหลบ นี่ไงรถไฟแล้วรถนี่ไงรถไฟ อุ้ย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  เต็มเต็ม ร้อย เละเลยเก็บหัวกะโหลกนี่คืออะไรอ่ะ ปลดล็อกเลเวล2ถุงเงินมา500นะฮะอะไรต่ออันนี้อะไร วัด นี่คืออะไร นี่คืออะไรเนี่ยนี่ของจดหมายอุ้ยรับเลยสเก็ตบอร์ดฟรี ก็อะไรถุงเงิน200เอามาเพื่อ มันก็ดีแล้วมั้ง จิ๊บ อุ้ยอุ้ย เจ็บ ไอ้นี่รองเท้ากระโดดได้ ใช้ เอาดีกว่า โดดกระโดด รองเท้ากระโดดสูงรองเท้ากระโดดสูงจึ๊บ กระโดด โอ้ยหัวชนเสาไม่ใช่ดิ หัวชนรถไฟ ไม่สนครับไม่สนไม่สน อุ้ยอุ้ยเกือบโดนชนเกือบโดนชนแล้วเอาเก็บตังค์เก็บตังค์ ให้เก็บตังค์เก็บตังค์ เอาเก็บตังค์เก็บตังค์ เอาเก็บตังค์เก็บตังค์อุ้ยมาซะเร็วเลยพี่ เก็บขึ้น เก็บตังค์ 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 เก็บตังค์เอ้ยไม่ใช่ นี่ดูดเงิน ดูดเงินฟรีๆอ้าวไม่ได้ดูดเงินแล้วดูดอยู่ดูดอยู่ ไป รถไฟมารถไฟมา รถไฟมาอุ้ยมาสองทางเลยยังรอดอยู่ ดูไม่ทันมาสองทางเลยเหรอ เยอะอันนี้คูณสองอันนี้คูณสองอะไรเนี่ย คูณสองดาวเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่แซงคนนี้เลยนี่ ว้า โอ้ หัวชนเต็มเต็มเลย แต่ก็เริ่มเสียแล้วนะ เริ่มเสียแล้วเริ่มเสียแล้ว เนี่ยพวกเนี่ยผมยังไม่แซงอันดับ4เลยเนี่ยอันดับ1ก็50,000วันนี้ผมต้องแซงให้ได้ มาจัดไซส์ speed หน่อยแล้วกัน นี่ เงี้ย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 จะแซงแล้วแป๊บเดียวกดไซส์ speed แป๊บเดียวจะแซงอยู่แล้ว เฮ้ยแซงแล้ว แซงปุ๊บตายปั๊บ โอ้อะไรเนี่ยแซงปุ๊บตายปั๊บเลยอะไรอ่ะ ได้20,000แล้วกัน ดีขึ้นหน่อย ว้าวนี่อะไร ปลดล็อกมา ขี้โกง อู้ ได้มาสาม กุญแจ นี่คืออะไรอ่ะ อยากได้อันนี้อ่ะ เล่นต่อแล้ว แข่งระดับโลก ผมว่าไม่ใช่นะ ได้เงินด้วยเหรอปลดล็อกเนี่ย ได้เงินหรือเปล่าวะไม่น่าได้หรอมั้ง มองไม่ทันเมื่อกี้อะไร ไปเอาใหม่ ผมต้องแซงสถิติเก่าของผม อุ้ยเอาไหนเอานี้ อุ้ยทำไมผมไม่เอาอันซ้ายอ่ะ เออช่างมันแล้วกันนี่ก็อย่างน้อยก็ดูดได้ อย่างน้อยก็ดูด อย่างน้อยก็ดูดได้เกือบหัวทิ่ม เก็บหัวกะโหลกเอ้ยไม่ใช่หัวฟักทองหัวกะโหลกอีกแล้ว อุ้ย แม่เจ้า ซีปีลีดอ่ะงั้นคลิปนี้ก็เอาเพียงแค่นี้นะ มันยาวแล้ว16 นาทีแล้วโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไปแล้วหาย